วันนี้ผอมาจากขอพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของกองทัพเรือไทย ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ นั่นคือขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ KH สามสิบห้า Uran-E KH สามสิบห้า Uran-E เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีสมรรถนะสูง พัฒนาโดยสหพันธรัฐรัสเซียและได้เข้ามาประจำการในกองทัพเรือไทยเพื่อใช้ปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเล ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีและทำลายเรือรบประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรือฟริเกต เรือคอร์เวต หรือแม้กระทั่งเรือขนาดใหญ่ โดยมีจุดเด่นด้านความแม่นยำและความสามารถในการเจาะทะลุการป้องกันของฝ่ายตรงข้าม ขีปนาวุธ KH สามสิบห้า Uran-E มีระยะยิงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ความเร็วใกล้ความเร็วเสียงใช้ระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing ที่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้ แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย หรือในสถานการณ์ที่มีการก่อกวนสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ หัวรบมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม สามารถสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเป้าหมายทางทะเล สิ่งที่ทำให้ KH สามสิบห้า Uran-E มีความน่าเกรงขาม คือการบินในระดับต่ำใกล้ผิวน้ำ หรือที่เรียกว่า Sea Skimming ซึ่งช่วยลดโอกาสการถูกตรวจจับและสกัดกั้นจากระบบป้องกันของศัตรู การโจมตีแบบนี้ทำให้เรือเป้าหมายมีเวลาตอบสนองเพียงไม่กี่วินาที เพิ่มโอกาสความสำเร็จในการปฏิบัติการ กองทัพเรือไทยได้นำ KH สามสิบห้า Uran-E มาติดตั้งบนเรือฟริเกตและเรือคอร์เวตหลายลำ เพื่อให้มีศักยภาพในการป้องปรามภัยคุกคามในทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธนี้ไม่เพียงแต่ใช้ในการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมและความทันสมัยของกำลังรบทางเรือไทยในเวทีภูมิภาค การมีขีปนาวุธ KH สามสิบห้า Uran-E ประจำการจึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มพลังการโจมตี แต่ยังเป็นการส่งสารไปยังทุกฝ่ายว่า ประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเลของตนอย่างเด็ดขาด ด้วยเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ที่มีมาตรฐานระดับสากล สุดท้ายนี้ผมอยากย้ำว่าอาวุธใดๆก็ตามรวมถึง KH สามสิบห้า Uran-E จะมีความหมายก็ต่อเมื่อถูกใช้ในทางที่ถูกต้อง เพื่อรักษาสันติภาพป้องกันภัยคุกคามและสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนทุกคนในชาติ ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ KH สามสิบห้า Uran-E เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์สำคัญของกองทัพเรือไทย พัฒนาโดยสหพันธรัฐรัสเซียออกแบบมาเพื่อทำลายเรือรบหลายประเภท ทั้งเรือฟริเกต เรือคอร์เวต และเรือขนาดใหญ่ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงราว หนึ่ง ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ใช้ความเร็วใกล้เสียงและระบบนำวิถีเรดาร์แบบ Active Radar Homing ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือเมื่อมีการก่อกวนสัญญาณ หัวรบของ KH สามสิบห้า Uran-E มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม สามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อเป้าหมาย จุดเด่นอีกประการคือการบินในระดับต่ำมากใกล้ผิวน้ำหรือ Sea Skimming ทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับและสกัดกั้นจากระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม การโจมตีลักษณะนี้ทำให้เป้าหมายมีเวลาตอบสนองเพียงไม่กี่วินาที เพิ่มโอกาสความสำเร็จขององค์การปฏิบัติการอย่างมาก กองทัพเรือไทยได้นำ KH สามสิบห้า Uran-E มาติดตั้งบนเรือรบหลายลำเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันอธิปไตยทางทะเลทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน อาวุธนี้ไม่เพียงเพิ่มพลังโจมตี แต่ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องยับยั้งทางยุทธศาสตร์ ส่งสัญญาณให้เห็นถึงความพร้อมและความทันสมัยของกำลังรบทางเรือไทย ด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีที่ล้ำสมัย ระยะยิงไกลความแม่นยำสูง และพลังทำลายที่รุนแรงขีปนาวุธ KH สามสิบห้า Uran-E จึงเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางทะเลของประเทศไทย ทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการรักษาสันติภาพในภูมิภาค